ครับสวัสดีครับพบกับช่อง Teemmer's Journey นะครับพบกับรายการ Teemmer's เจอธรรมะนะครับวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเรื่องของบทสวดมนต์ปริตรนะครับมี2อย่างก็คือ7ตำนานกับ12ตำนานนะครับวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องความเป็นมาของ7ตำนานก่อนนะครับซึ่งประวัติของบทสวดมนต์เนี่ยในทางพุทธศาสนาที่ใช้สวดกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็จะแยกออกเป็น2ประเภทนะครับก็คือบทสวดที่เป็นหลักคำสอนนะครับเพื่อใช้ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติเพื่อให้เกิด ผลในการหนทางในการดับทุกข์นะครับและที่เช่นมงคลสูตรธรรมจักกัปปวัตตนสูตรเป็นต้น แล้วก็ข้อที่2เนี่ยก็คือบทสวดที่ รู้สึกว่าทำให้เกิดฤทธิ์นะครับเกิดปาฏิหาริย์ ทางใจหรือในการป้องกันภัยต่างๆอาทิเช่นรัตนปริตรนะครับขันธปริตรอาตานะติยปริตรกรณีเมตยสูตรหรือเมตตสูตรปริตรนะครับหรือเมตตาปริตรนะครับขออภัย ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นต้นนะครับซึ่ง บทสวดที่มีอานุภาพในการป้องกันภัยนั้นเนี่ยบางบทก็จะเป็นบทที่พระพุทธองค์เนี่ยประทานให้ด้วยพระองค์เองเช่นรัตนปริตรนะครับทรงประทานให้พระอานนท์นะครับสวดทำน้ำมนต์พรมไป ทั่วเมือง ไผ่สาลีนะครับเพื่อขจัดภัยพิบัติ หรือกรณีเมตสูตรนะครับที่ทรงประทานให้กลุ่มภิกษุหนึ่งสวดให้เทวดาที่มาหลอกมาหลอนนะครับกลับให้เป็น มิตรแทนแล้วก็บางบทเองเนี่ยก็จะเป็นบทสวดที่พระองค์เคยใช้สวดป้องกันภัยเมื่อครั้งอดีตที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์นะครับเช่นขันธปริตรโมระปริตร หรือ วัตตกะปริตรเป็นต้นนะครับ และบางบทสวด ก็จะแต่งขึ้นมาภายหลังก็มีเช่นกันนะครับยกตัวอย่างเช่นบทพาหุงมหากา บทคาถาชินบัญชรนะครับแล้วก็โพชฌังคปริตรอภยปริตรเป็นต้น และบทสวดที่พระสงฆ์ใช้สวด พุทธมนต์ใน ปัจจุบันเนี้ยนะครับก็เกิดจาก พระเถระชาวลังกานะครับได้คัดเอาพระสูตรในพระไตรปิฎกบางสูตรที่มีอานุภาพในการป้องกันภัยนะครับมาวางเป็นรูปแบบในการเจริญพระพุทธมนต์นะครับเรียกว่าการสวดพระปริตรนั่นเอง ดังนั้นคำว่าพระปริตรเนี่ยคำบาลีเนี่ยมาจากคำว่าปริตรนะครับก็คือปริบวกตานนะครับ เขียนแบบสันสกฤตเนี่ยก็เขียนอีกแบบหนึ่งว่าปริตรานนะครับหรือแปลเป็นไทยก็คือคำว่าต้านทานนะครับหรือป้องกันภัยอันตรายนั่นเองนะครับ พระปริตรเนี่ยแปลว่าเครื่องคุ้มครองป้องกันภัย คือการป้องกันภัยอันตรายจากภายนอก ซึ่งไม่ว่าจะเป็นโจรยักษ์ สัตว์เดรัจฉานพิจุดครับสัตว์เดรัจฉานและป้องกันภัยอันตรายโดย มีโรคภัยไข้เจ็บเป็นต้นนะครับซึ่งอานิสงส์ที่ ได้รับจากการสวดพระปริตรนั้นก็บังเกิดอานุภาพจาก คุณของพระศรีรัตนตรัยนะครับแล้วก็เป็นผลของการเจริญเมตตาภาวนาเพราะพระปริตร จะกล่าวถึงคุณพระรัตนตรัยเป็นหลักนะครับแล้วก็พูดถึง ความเมตตาเป็นหลัก ดังนั้นแล้วผู้ที่หมั่นสาธยายธรรมหรือผู้ที่ชอบสวดพระปริตรนะครับ จึงได้รับ อานิสงส์หรือผลต่างๆ เช่น ประสบกับความสวัสดีความเจริญรุ่งเรือง หรือได้รับชัยชนะต่างๆนะครับ รวมถึงแคล้วคลาดจากอุปสรรคอันตราย มีสุขภาพ พลานามัยที่ดี มีอายุยืนนะครับ ดัง ที่ มีพุทธดำรัสตรัสว่าเธอจงเจริญพุทธานุสติภาวนาที่ยอดเยี่ยมในการภาวนาธรรม เพราะผู้เจริญภาวนานี้จะสมหวังดังมโนรส อมนุษย์ที่ต้องการจะทำร้ายผู้เจริญเมตตาย่อมประสบภัยพิบัติเอง เหมือนคนที่ใช้มือจับหอกคม ย่อมได้รับอันตรายจากการจับหอกนั้นนะครับ ซึ่งพระปริตรที่พระเถระชาวลังกาเนี่ยได้คัดมาก็แบ่งออกเป็น2หมวดนะครับ ก็คือหมวดที่เรียกว่าจุลราชปริตรนะครับ หรือปริตรน้อย ก็คือบทสวด7ตำนานนั่นเองนะครับ ซึ่งใน7ตำนานเนี่ยมีสูตรอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง ก็ขอขยายความคำว่าตำนานก่อนคำว่าตำนานเนี่ยเดิมเขียนว่าตำนาน ซึ่งใช้คำว่านอโนสระอานอเนนนะครับ ซึ่งมาจากคำบาลีคือคำว่าตาน ซึ่งแปลว่าต้านทานนั่นเอง ดังนั้น7ตำนานก็คือ7บทที่ใช้ต้านทานนะครับ แล้วก็คำว่าสูตรที่อยู่ในพระไตรปิฎกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นมงคลสูตร รัตนสูตรต่างๆเนี่ย ก็จะเป็นบทสวดที่มีแนวทางเป็นหลักธรรมคำสอนนะครับ ไม่ใช่บทสวดที่ ให้เกิดแนวฤทธิ์ป้องกันภัยนะครับ ก็จะเป็นคำสอนดังนั้นแล้วบทสวดไหนที่ลงท้ายด้วยสูตรนะครับเลย ก็จะใช้เป็นเหมือนคำสอนนะครับ ส่วนคำว่าตำนานหรือคำว่าปริตรเนี่ยก็จะใช้ป้องกันนั่นเอง แล้วเรามาดูกันนะครับว่าบทสวด7ตำนานเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกครับก็คือมงคลสูตรนะครับ ว่าด้วยมงคลชีวิต 38 ประการนะครับ ก็คือ ผลของผู้สวดเนี่ยก็จะได้ในส่วนของสร้างมงคลให้แก่ชีวิตนะครับ แล้วก็นำไปปฏิบัติได้ก็จะเกิดความสุขและความสงบร่มเย็นเป็นต้นนะครับ บทที่2นะครับก็คือบทรัตนสูตรนะครับ ก็คือการทำน้ำพระพุทธมนต์นั่นเองในการขจัดภัยพิบัติ และก็ป้องกันภูตผีปีศาจนะครับ บทสวดที่3นะครับก็ EP ที่แล้วนั่นเอง ก็คือกรณีเมตตาสูตรนะครับ ก็คือ ในทางก็จะเป็นในการสร้างความรัก กับ เทวดาแล้วก็อมนุษย์นะครับ ความรักที่นี้ไม่ใช่ความรักแบบชอบพอนะครับ ก็เป็นความเมตตานั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อที่4นะครับก็คือขันธปริตรนะครับ ก็คือการแผ่เมตตาให้แก่สัตว์เลื้อยคลานและป้องกันสัตว์มีพิษต่างๆไม่ให้มาทำร้ายเรานะครับ ข้อที่5นะครับก็คือ โมระปริตรนะครับ ก็คือ คาถานกยูงนะครับที่นมัสการพุทธเจ้านะครับ โดยจะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนั่นเอง แล้วก็ข้อที่6ก็คือ บททชัคคปริตรนะครับ ก็คือการสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยนะครับ ก็จะทำให้เรา มีความแกล้วกล้า มีความอาถรรพ์นะครับ แล้วก็กระจัด ความกลัวที่เกิดขึ้นในจิตใจนะครับ และบทสุดท้ายนะครับ ก็คือบทอาตานาติยปริตรนะครับ ก็คือคาถาท้าวเวสสุวรรณนั่นเอง ก็คือคาถาป้องกันอมนุษย์ และภูตผีปีศาจนะครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ บทสวด 7 ตำนานนะครับ ที่นำมาเล่าให้กันฟังใน EP นี้นะครับ อย่างไรก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่อง Teemmer's Journey ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ